ย โอ้ย โอ้โหย ใครทำลูกตกหลังคา อืม โอ้โหกินข้าวก้นบาตรอาจารย์ อืม อ๋อไปแล้วผอมมากเลย ลูกกินนมบนหลังคานะครับ อ่าตัวเดียวครับลูกแมว อะไรนะ คาบลูกไปไหนเนาะ โอ้โอ้ โอ้ย
แม่น
โอ้ย โอ้ย ตายไม่ลูกเอ้ย โอ้ย โอ้โหย ใครทำลูกตกหลังคา มารับด่วน มารับด่วน โอ้ย ยังไง น่าจะมีสองตัวหรือเปล่าครับข้างบน ได้ยินเสียงด้วยครับ แมวตัวนี้เป็นลูกแมวนะครับที่เพิ่งคลอดนะครับ แม่แมวคาบย้ายที่หรือเปล่าไม่รู้นะครับตกลงมาจากหลังคานะครับ จะมีแม่แมวอยู่สองตัวนะครับคลอดพร้อมกันเลยครับบนหลังคาครับ ไม่รู้คลอดกี่ตัวนะครับ อุ้ย อุ้ย ใครจะมาเอา อุ้ย มามาเอาลูกเอา เร็ว เอาอะไร มามามาเอา เดี๋ยว อุ๊บอุ๊บ โอ้ย ตัวนิดเดียวนะครับแมว โอ้โห ตกมา ดีไม่เป็นไรนะครับ โอ้ยแมวน้อย <laughs> เร็ว เอา มุดเข้าไปแอบในนั้นก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป